นี่จ้าไม่น่าเชื่อว่ามาดามจะหมาน พี่น้องเบิงเบิงอุ้ยดอกบักไงหนึ่งปาดแต่ว่าขอเห็ดไปเลยซะดอกนี่มัน สวยขยี้ใจ สวยๆเลยค่ะ ขาใหญ่คักเด้อนี่ พูน นี่เบิ่งที่หลับสุโคนนี่พี่น้องจ้าดอกนี่มันสิได้บ่ล่ะฮะ ได้ไม่ได้ก็มาลุ้นกันนะ นี่อีกจ้าทุกคนค่ะโอ้ โห มองมาไกลๆเบิ่งติล่ะ สวยนะคะ เห็ดจ๋าทำไมเธอถึงเหี่ยวแต่ดอกนี่บ่เหี่ยวเด้อจ้ะเด้อ ดอกนี้สวย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพออีกแล้ว MADAM HED MUSHROOM เสื้อสมๆหมวกแดงๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องอ่ะปีนี้พ่อแม่พี่น้องอาจสิสงสัยว่าแพทเป็นหยังคือบ่ใส่หมวกขาดเนาะจ้ะเนาะปกติ MADAM HED สิใส่หมวกขาดตลอดอัน ไอ้ ขี้ฝุ่นมันเข่าเด้อพี่น้องตัวนั้นมันเป็นหมวกเปิดมันบ่จ้ะขี้ฝุ่นมันเข่าบันที่นี่อีกอย่างหนึ่งบันที่นี่ท่านเฮารวบขึ้นจังซี่เห็บเหิบมันก็สิได้บ่ไตไปนะเส้นผมเฮาแม่พี่น้องกันเห็บกันขี้ฝุ่นจ้ะก็เลยใส่หมวกตัวนี้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสิว่าเอ๊ะคือบ่เห็นแล้วใส่หมวกกันแบบทักจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่เป็นบางเทื่อเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพาเข้าป่าหาเห็ดผึ่งหวานหาเห็ดผึ่งเกาลัดคือเกาจ้าป่าเริ่มเขียวแล้วล่ะแต่ว่า เขียวเป็นบางหม่องเป็นบางจุดเป็นบางป่าเด้อพี่น้องเด้อไปลุ้นนำกันคือเกาสิหมานบ่เด้อ อืมข่อยว่าแม่นบ่แม่น ข่อยก็แนมเบิ่งตั้งดนนี่เห็นแต่หัวเราเป็นแหลน ดีนะเรดาร์ยังดีอยู่ ส่งคือบ่แมนแต่ก็แมนอยู่ เนี่ย ส่งอีกดอกหนึ่งจ้า งาม ตัดออกจักหน่อยนี่ อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เห็นอยู่แวบๆเห็นแวบๆนี่ดอกเล็กๆจ้ะโอ้ย <laughs> โอ้ยไปดูถูกลงใส่แล้วหน่อยใจว่าแพทย์ว่าดอกเล็กๆหักสัมเห็ดปลอนอยู่ เกือบไปทั้งเขา แต่ก็พอใส่ได้อยู่จ้ะเกือบเถา เกือบเถาเกือบไปทั้งข้าว ตัดหัวออกจังหน่อย เหลือแต่ขา ดูสิคะมาดามมาเจออะไรอีกคะนี่อุ้ยนอนคดลงงงอยู่จักว่าเขียดให้ไผเด้อ นี่ พี่น้องโอ้ยได้บ่เนาะเฮ้ยโลมพี่น้องเอ้ยได้แต่หัว นี่ได้แต่หัวก็เอา น่าสงสารเห็ดเหลือเกินเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เอาเน่าตัวนี้ ดอกนี้ละจ้าเธออย่าทำร้ายจิตใจมาดามนะอุ้ยทำร้ายจิตใจมาดามอีกแล้วเท่า สวยๆ สวยขยี้ใจมากนี่ดูพี่ค่ะ ว่ามันแม่ห่างก็สวยขยี้ใจได้เนาะ เห็ดก็ได้ มีอีกดอกหนึ่งแบบสวยเลยไปเอากัน อุ้ยหลายดอกหลายดอกหลายดอกนี่นี่ นี่ดอก ดอกหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่แบบงามๆเลยจ้า สวยๆเลยจ้านี่ แล้วก็นี่อยู่ในโพนนี่ดอกหนึ่งนะคะทุกคนมาเจ้าเบิ่งขาเราเป่าโอ้ย แบบ อวบสวยมากเนาะ ตัดขาไปเลย งามๆไปเลย เจ้าเบิ่งอุ้ย พุ่นนะ งามเลยทุกคนค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะนี่ อ่อนอ่อนอ่อนเลยนี่ ตั้งกล่องได้บ่น้อยเนาะ ขอตั้งกล่องโอ้ย ไปตั้งหมองมันตั้งได้พุ่นมาดาม สิตัดขาอู้พี่อีกดอกหนึ่ง หลายดอกหลายดอก เก็บกองไว้ก่อน นี่จ้ะ พี่อีกดอกหนึ่ง เพี่ยโอ้ยนั่นหัวหลุดหัวหลุดโอ้ย นี่จ้ะ น่ะเห็นบ่ งามๆเลย สวยมาก งาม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  เห็ดสวยๆ สองดอกนี่ หลุดเฟรมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้คอยหันกล่องไปเถอะ ได้อยู่ เกือบบ่รอด ดอกหน่อยได้บ่น้อยเนาะ <laughs> ถากจ๋อกินให้เพิ่นกินซะ อีกสองดอกจ้า ขออนุญาตตัดแนวนี้เลย ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปเล็มแล้วกันนะ ดอกนี้สวยๆเลยจ้ะ ดอกนี้แบบสวยมากเลย งามบักคักเลย มันหลีเกิดอยู่แกนี่ งามอยู่เด้อ จะล้มจะล้ม ห้ามล้ม พี่อีกดอกนึงดอกนี้งามงาม เห็นบ่จ้ะ สวยสวย มาดาม ถือกล่อง กุ้งเก่งกุ้งเก่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ท้องร้องจ้ะ <laughs> หาเห็ดจนท้องห้องสุมือพี่น้องเอ้ย หาเห็ดจนท้องร้องทุกวันเลย หมานสุดยอดข่อยก็ได้ ยิ่งเก็บยิ่งมา แห่งเก็บแห่งหมานเพิ่นวะโอ้ดอกนี่บ่เอา มันโล่ม มันไม่สวย ดอกนี้ละจ๊ะ ดอกนี้สวยบ่ โอ้ยสวย สวยมากสวยสวยสวยนี่ นี่โอ้แต่ว่า โอ้ว่าย เอาแต่ขาเด้อจ้ะเด้อ อืมมาดามเลยละ เอื้อมอื้อเลย มาดาม ปิดไว้จ้ะ นี่กลุ่มนี้จ้ะ หลายดอก อีกดอกหนึ่งเพิ่นหลุดเฟรม แกงแซ่บแซ่บเด้อจ้ะเด้อนี่อันนี้บ่เอามันเล็ก ส่งคือกันก็เราสีแก่นแก่นดอกนั่นบ่เอาดอก สวยเลือกได้นะ นี่อีกสองดอกจ้าทุกคนค่ะ นี่ อ่อนๆเลยค่ะ อ่อนๆงามๆเลย นี่อีกจ้า เธอมาหลอนซ่อนซ่อนแอบอยู่นี่ พูดเฮ้ยเธอนะเธอ เธอใหญ่มากเลยนะ หล่นแล้วหล่นอีกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะกระตาเห็ดข่อยงามบ่สุดยอดเห็ดลวก เจออีกแล้วจ้านี่ดอกนึงอ่อนๆเลยพี่น้อง อ่อนๆเลยจ้าแล้วก็นี่อีกดอกนึงนะคะ สวยๆ เห็ดเกาลัดดอกอวบๆสวยๆเลยจ้ะ <laughs> เก็บเห็ดมือใดกับถุงมือจนว่าขาดจนบ่ก่อนพี่น้องเอ้ยมาดาม เราสมบุกสมบันเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ อวบงามขนาดเลยจ้ะ ทุกคนค่ะ มาดามแนมเห็นอีกดอกหนึ่งแบบ ต้องไปเอาเด้อบ่เอาบ่ได้ งามแห้ง เพื่อ อ่อนๆงามๆเลยจ้ะ เนี่ยสวยๆเลย นี่อุ้ย จะแม่นเจ้างาม เห็ดงามพี่น้องเอ้ยนี่อ่อนๆ ได้ยังสีทั้งเบิดนี่แซ่บขนาดเลยเด้อ แกงสุดยอดความแซ่บเลยยังวะ รุ่นนี้ ย่างไปย่างมาโดนแล้วบ่พอ มาพอแล้วจ้ะนี่ขาวเป็นแวนอยู่นี่ น้องผึ้งหวานของมาดาม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันโลม มันเอาบ่ได้ ดอกนี้อย่าเป็นคือเขาเด้ออย่าทรยศเด้อ ดอกเมื่อกี้ทรยศไปแล้วดอกนี้ห้ามเป็น นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่ ส่งลมๆอยู่แต่ว่าก็ใส่ได้ก็ดอกนั่นอยู่เมื่อกี้ดอกนั่นมันฟาวไปเลยไหมนี่ได้อยู่จ้ะ โอเคโอ้ยเห็นน้ำข่อยบ่เนาะ กล่องคือเห็นแรงๆจังสั่น กำลังขึ้นตะมุตะมิก็สิเหี่ยวถิ่มซื่อๆ เหี่ยวบ่ โอ้บ่โอ้ยเหี่ยวพี่น้องเอาแต่หมวกแล้วแหละ กำลังขึ้นมันกำลังขึ้นแต่ว่ามันใหญ่บ่ได้พี่น้องนี่ เห็ด เห็ดผึ่งหวาน กำลังขึ้นนะคะ เขาโตไม่ได้เพราะว่าหยังขาดน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ ขาเคอนี่สิใส่บ่ได้เกือบทั้งเบิดเลย ไปเลย โอ้ยเน่าคือกันเห็นบ่เน่า นี่มันต้องงามๆแบบดอกนี่เนาะพี่น้อง มันถึงจะสวยใช้ได้นี่ เลิศเลอ perfect ขนาดเลย เจออีกแล้วค่ะทุกคนเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้งามเด้อนี่เห็นอย่างเงี้ยเห็นนอนอย่างเงี้ยสวยๆเลยนะ งามอยู่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ มาดามแอบแอบเอาเห็ดมาไว้แล้วก็เปลี่ยนกับตาแล้วก็มากิน แอบกินเขาเด้อจ้ะเด้อย่างกินเขามาในป่า นี่ ระหว่างกินก็เจอเห็ดก็เก็บนี่ ปิดไว้ปิดตุ้มไว้ ไปลุยต่อ โอ้ ก่อนหมดเลยจ้ะ แต่ดอกนี่ยังสวยอยู่ ดอกนี้ยังสวยโอ้ยสวยเพิ่นวะ ถือ สังหารไปแล้วเกือบครึ่ง นี่เห็นไหมคะทุกคนหมานหมานจ้า เปลี่ยนปลาใหม่แล้วพร้อม ก็ยังหมานอยู่เหมือนเดิมนะ นี่ เห็ดเกาลัดดอกงามๆเลย สวยๆเลยค่ะ ขาใหญ่คักเด้อนี่ พูน โอ้เลิศแห้ง เห็ดผึ้งหวานก็เจออยู่เรื่อยๆจ้าเห็นบ่ อืม งามพร้อมพี่น้อง ดอกสวยด้วย นี่ นี่สวยๆเลยจ้า แน่นๆจ้า โอ้ยโลมแล้วตัวนี้ ลมโลมแล้วจ้า ดอกนี้พุตะ อันนั้นบ่แมน <laughs> กำลังสิว่าเป็นตะโลมบ่มันหันบ่แมนเด้อจ้ะเด้อ จ้ะทุกคน เกาลัดจ้ะเกาลัด นี่ลูกล่าไปนำ ทั้งแม่ เสียงเขาเจ้าสิ่งมอไซค์พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้บ่ได้เปิดกล่อง เออข้าแต่อันเพิ่นน้ำเสียงโอ้ยบ่ได้ โอ้ดอกนึงได้อยู่มั้งได้หรือบ่ได้ โอ้ตุงตุงอ่ะมีอะไรไหมไม่มี ดอกอันเสียด้วยจ้ะเด้อ ดอกนี้ก็ได้แต่ส่วนหัว สองดอก นี่อีกจ้าทุกคนค่ะโอ้ บ่น่าเชื่อเลยนะเนาะ ไม่น่าเชื่อว่ามาดามจะหมาน นี่เบิ่งที่หลับทุกคนนี่พี่น้องจ้าดอกนี่มันสิได้บ่ล่ะ ได้ไม่ได้ก็มาลุ้นกันนะ เออ อุ้ยแน่น ได้โปรดละแน่นว่าสันพี่น้องเอ้ย แบบแน่นสุดๆเลยนี่ โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวค่อยตัดขาเดี๋ยวเก็บไปก่อนเริ่มมาดามเริ่มมืดดีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่อีกจ้ะทุกคน โอ้ยน่ารักแห้งสวยๆเลยจ้ะ มองมาไกลๆ เบิ่งติละ สวยนะคะ อุ้ยผลอีกดอกหนึ่งดอกบักไงหนึ่งพี่น้อง นี่จ้าไม่น่าเชื่อว่ามาดามจะหมานพี่น้องเบิ่งเบิ่งอุ้ยดอกบักไงหนึ่ง ปาด แต่ว่าขอเห็ดไปเลยซะดอกนี่มัน มันส่งสิแบบ ขออนุญาตตัดขึ้นมาดูเลย อุ้ยได้เสยพี่น้อง ขามันมันมันฟอแบบว่ามันมันบ่ได้ฟอดอกมันฟาวซื่อๆแต่ว่ามันบ่ได้เน่านะแม่อุ้ยงามงาม มางั้นก็ทำสองดอกสามดอกนี้ไปเลย ที่เก็บเมื่อกี้นะนี่ว้าย ดอกนี้ยังสู่ดอกนั้นบ่ได้เลยดอกเมื่อกี้ เนี่ย แต่โดยรวมแล้วก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ดูดอกนี้สิ ดอกนี้ perfect แห้ง สุดยอดสุดยอดหมานหมานหมาน สุดยอดเลยจ้าลุยต่อนะคะ <laughs> หลวงจีนเอาบ่ได้ด้วยจ้ะ ตัดข้าวนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปเล็ม บนนิดละนี่ ถากไหม ถากลุยอยู่ ทุกคนค่ะ นี่ มันหมานไผหมานมันอีหลีโอ้ยบ่ได้จ้ะ ไม่ได้นะเธอ ก็แพทสิว่าแนวนั้นว่ามันมีคนเข้ามาแล้วพี่น้องแพทบ่เชื่อว่าแพทสิมาพ้อเห็ดแบบดอกใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้เลย <laughs> เนาะมันหมานไผหมานมันตาไผตามันดีจ้ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ อือแน่น แน่นแห้งทุกคนนี่ แน่นมาก เน่าแล้วดอกนึงเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว ดูดอกนี้สิ ดอกนี้ใช้ได้ไหมได้แน่นอนโอ้ได้แน่นอนหรือบ่ได้ก็บ่ฮู้ ค่อยลุ้นกันตอนตัดขาแล้วกัน เนาะ นี่ดอกนึงจ้าโอ้ย ลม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  เหี่ยว เห็ดจ๋าทำไมเธอถึงเหี่ยวแต่ดอกนี่บ่เหี่ยวเด้อจ้ะเด้อ ดอกนี้สวย มาจ้ะทุกคนสิผ้าเมื่อละเด้อบัด มาเล่มจักหน่อยก็ยังดีเนาะเขามาก็ได้ก็ได้หลายดอกอยู่เด้อเนาะ ว่าสิเมื่อซื่อๆกะ ผ่านมาแล้วก็ให้เบิ่งนะเถอะเนาะ นี่ตัดขาเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องตัดเยอะเกิน มองนี่ตัดออกได้ มันมันมวนมวนคือเก่าเนาะพี่น้องจ้า มันมันมวนมวนเหมือนเดิม สิผ้าหาออกไปแล้วล่ะ ตัดขาอันแต่ว่าก็สิหาออกไปเรื่อยๆเห็นไหม ตัดขาต้นนี้ก่อนนี่ อีกดอกหนึ่งได้จะอีกสองดอกจ้ะ อีกสองดอกนะคะ นี่โอเคไปหาออกไปหารถจ้ะ ก็ยังได้น้องเกาลัดอยู่เห็นไหม นี่ยังได้เพิ่นอยู่นี่ นี่ดอกงามๆเห็นบ่ ลูกเพิ่นเหนียวเมื่อนำ <laughs> หน่อยน้อยหนึ่งเนี่ยเออเป็นหน่วยซ้ำ ดอกน้อยๆหนึ่งจ้ะนี่ น่ะหัวหักซ้ำไปเลยไปนำกันเมื่อบาทเห็นไหมเดินออกมาก็ยังมาเจออยู่ เนี่ย โอ้ย เดินออกมาก็ยังมาเจอของดีเห็ดเผิงหวานพี่น้อง เดินมาเจอของดีจ้าปิดไว้ดอกมันเน่าแท้เน่า